สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีเรื่องดีๆ ที่อยากแบ่งปันครับ เกี่ยวกับเทคนิคการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ที่จะช่วยให้คุณ ไม่เพียงแค่ตั้งเป้าหมายได้อย่างชัดเจน แต่ยังสามารถเดินหน้าทำตามเป้าหมายได้อย่างมั่นคง โดยไม่ท้อแท้หรือถอดใจกลางทางครับ คุณผู้ฟังครับ ลองคิดตามผมนะครับ หลายครั้งที่เราตั้งเป้าหมายไว้สูง แต่พอเริ่มเดินทางไปได้สักพัก กลับรู้สึกท้อแท้หรือแม้แต่ถอดใจ ซึ่งสาเหตุหลักส่วนหนึ่งเกิดจากการตั้งเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน หรือไม่สอดคล้องกับตัวเองจริงๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหลักการ SMART ที่ช่วยให้เป้าหมายของคุณนั้นสมจริง และสามารถไปถึงได้จริงครับ ตอนที่ 1 รู้จักกับหลัก SMART คืออะไร คุณผู้ฟังครับ SMART ย่อมาจาก Specific เจาะจง Measurable วัดผลได้ Achievable ทำได้จริง Relevant เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ Time Bound มีกรอบเวลาชัดเจน แต่ละข้อนั้นมีความสำคัญอย่างไร และทำไมถึงช่วยให้เป้าหมายไม่เป็นแค่ความฝัน ลองติดตามต่อในตอนนี้ครับ ตอนที่ 1 รู้จักกับหลัก SMART คืออะไร ก่อนอื่นครับ เรามาทำความเข้าใจทีละข้อของ SMART กันครับ S Specific เจาะจง เป้าหมายของคุณต้องชัดเจนไม่กำกวม เช่นไม่ใช่แค่บอกว่า อยากรวย แต่ต้องบอกว่า อยากมีรายได้เสริมเดือนละ 20,000 บาท แบบนี้จะทำให้คุณรู้ว่าเป้าหมายคืออะไร และสามารถวางแผนได้ตรงจุดครับ M Measurable วัดผลได้ เป้าหมายต้องมีเกณฑ์วัด เช่นรายได้ 20,000 บาทนั้น จะวัดยังไงว่าไปถึงหรือยัง ถ้าไม่มีการวัดผลคุณจะไม่รู้เลยว่าเดินทางถูกหรือเปล่า ลองคิดตามผมนะครับ ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายชัดเจน แต่ไม่มีตัวเลขหรือตัวชี้วัด คุณจะประเมินผลอย่างไร A Achievable ทำได้จริง ตั้งเป้าหมายให้เหมาะสมกับตัวเอง ไม่ตั้งสูงเกินจนเหมือนฝันเกินเอื้อม และไม่ต่ำเกินจนไม่มีความท้าทาย การตั้งเป้าหมายที่ทำได้จริงจะช่วยให้คุณไม่ท้อกลางทางครับ R Relevant เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ เป้าหมายต้องสอดคล้องกับความต้องการและค่านิยมของคุณจริงๆ ไม่ใช่ตั้งเป้าหมายเพราะคนอื่นบอก ถ้าเป้าหมายไม่ใช่ของคุณเอง สมองจะต่อต้านและคุณจะไม่มีแรงผลักดันพอ T Time Bound มีกรอบเวลาชัดเจน กำหนดเวลาเป้าหมายให้ชัดเจน เช่นภายใน 6 เดือนหรือภายในปีนี้ ถ้าไม่มีกรอบเวลา คุณอาจจะเลื่อนหรือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ คุณผู้ฟังครับ การตั้งเป้าหมายแบบ SMART นี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ถ้าคุณเข้าใจและลงมือทำตามได้จริง คุณจะไม่หลงทางและไม่ท้อกลางทางอย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้ว่าทำอย่างไร ให้เป้าหมาย SMART ของคุณนั้น เป็นจริงและเดินหน้าต่อได้ทุกวัน ในตอนต่อไปผมจะเล่าเคล็ดลับและวิธีปฏิบัติที่ทำได้จริงครับ คุณผู้ฟังครับ ลองนำไปคิดตามดูนะครับ แล้วเราจะค่อยๆเจาะลึกกันต่อครับ ตอนที่ 2 วิธีทำให้เป้าหมาย SMART เป็นจริงได้จริง คุณผู้ฟังครับ การตั้งเป้าหมายแบบ SMART ไม่ใช่แค่เขียนลงกระดาษ แต่ต้องมีขั้นตอนทำให้เป้าหมายนั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน 1. เขียนเป้าหมายของคุณลงไปอย่างละเอียด การเขียนช่วยให้สมองจดจำและตระหนักถึงสิ่งที่ต้องทำ คุณผู้ฟังครับ ลองเขียนเป้าหมาย SMART ของคุณออกมาเป็นคำพูดที่ชัดเจน 2. แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย เป้าหมายใหญ่ที่ดูเหมือนไกลเกินเอื้อม ถ้าแบ่งเป็นก้าวเล็กๆที่ทำได้ในแต่ละวัน จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกหนักใจหรือท้อแท้ ลองคิดตามผมนะครับ ถ้าอยากมีรายได้เสริมเดือนละ 20,000 บาท คุณอาจแบ่งเป็นทำงานเสริมวันละ1 ชั่วโมง หรือขายของวันละ10 ชิ้น 3. ทำตารางเวลาและวางแผนรายวัน เป้าหมายต้องมีกรอบเวลา และกิจกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมายนั้น เช่นคุณจะทำอะไรบ้างในแต่ละวัน เพื่อเข้าใกล้เป้าหมายทีละนิด 4. สร้างนิสัยประจำที่เชื่อมโยงกับเป้าหมาย การทำซ้ำทุกวันจะช่วยให้คุณสร้างนิสัยใหม่ที่ส่งผลต่อเป้าหมาย เช่นถ้าเป้าหมายคือสุขภาพดี อาจเริ่มจากการออกกำลังกายวันละ10 นาที 5. ติดตามและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมวัดผลตามข้อ M ของ SMART จะช่วยให้คุณรู้ว่าก้าวเดินไปถูกทางหรือไม่ ถ้าเจอปัญหา ก็ปรับแผนให้เหมาะสมไม่ต้องยึดติดกับแผนเดิมจนเกินไป 6. ให้รางวัลตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมายย่อย รางวัลช่วยกระตุ้นสมองให้มีแรงจูงใจ ไม่ว่าจะเป็นเวลาพักผ่อนหรือของที่ชอบเล็กๆน้อยๆ เพื่อรักษาพลังใจให้เดินหน้าต่อไป คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนที่ช่วยให้เป้าหมาย SMART ไม่ใช่แค่เขียนไว้สวยงามแต่กลายเป็นจริงได้ครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ และในตอนต่อไปผมจะเล่าเรื่อง การรับมือกับความท้อกลางทาง ซึ่งเป็นอีกกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณไม่ล้มเลิกก่อนเวลาอันควรครับ ตอนที่ 3 การรับมือกับความท้อกลางทาง คุณผู้ฟังครับ ความท้อแท้หรือรู้สึกหมดแรงใจ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนเมื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายใหญ่ ลองคิดตามผมนะครับ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ก็ยังเคยรู้สึกท้อแท้และสงสัยในตัวเอง 1. เข้าใจธรรมชาติของความท้อแท้ คุณผู้ฟังครับ ความท้อเป็นสิ่งปกติของมนุษย์ ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ 2. เตรียมใจรับความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทุกความล้มเหลวคือครูที่สอนคุณให้เก่งขึ้น ลองเปลี่ยนมุมมองว่า ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่า ไม่ดีพอ แต่เป็นการเรียนรู้เพื่อก้าวต่อไปครับ 3. หาแรงสนับสนุนจากคนรอบข้าง คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมว่าคุณไม่ได้เดินทางคนเดียว พูดคุยกับเพื่อนหรือคนที่เข้าใจ จะช่วยให้คุณรู้สึกมีพลังและไม่โดดเดี่ยว 4. ทบทวนเป้าหมายและเหตุผลที่ตั้งไว้ ในวันที่ท้อแท้ ลองย้อนกลับมาคิดถึงทำไมที่คุณเริ่มต้น แรงผลักดันนี้จะช่วยให้คุณลุกขึ้นใหม่ได้ครับ 5. ปรับเปลี่ยนแผนตามสถานการณ์ บางครั้งความท้อเกิดจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ไม่เหมาะสมกับเวลานี้ ลองเปิดใจปรับเป้าหมายหรือวิธีการใหม่ แต่ยังคงยึดถือแก่นของเป้าหมายเดิม 6. ให้เวลาตัวเองพักผ่อน คุณผู้ฟังครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเต็มสปีดตลอดเวลา พักผ่อนบ้างชาร์จพลังใจ แล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ด้วยความสดชื่น ลองนำแนวทางเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าคุณจะผ่านช่วงเวลาท้อแท้นั้นไปได้อย่างเข้มแข็ง ตอนที่ 4 เทคนิคเสริมในการรักษาความต่อเนื่องของเป้าหมาย คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราตั้งเป้าหมายและมีแผนชัดเจนแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องฝึกฝนคือ ความต่อเนื่องในการลงมือทำ ลองคิดตามผมนะครับ การทำอะไรสม่ำเสมอแม้เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ จะส่งผลสะสมจนกลายเป็นความสำเร็จใหญ่ 1. ใช้เทคนิค การกระทำเล็กๆทุกวัน ไม่จำเป็นต้องทำใหญ่โตในทุกวัน แค่ทำสิ่งเล็กๆที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย เช่นเขียนแผนงาน 5 นาที หรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับเป้าหมายวันละนิด 2. สร้างระบบเตือนความจำ ใช้แอปพลิเคชันหรือตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อเตือนให้ทำกิจกรรมที่ช่วยเป้าหมาย คุณผู้ฟังครับ การเตือนความจำแบบนี้ช่วยลดโอกาสลืมหรือผัดวันประกันพรุ่ง 3. จัดการสิ่งรบกวนให้ลดลง ลบสิ่งที่ทำให้คุณเบี่ยงเบนความสนใจออกไป เช่นปิดแจ้งเตือนมือถือในเวลาที่คุณต้องโฟกัสกับเป้าหมาย 4. บันทึกความคืบหน้าและความรู้สึก การจดบันทึกช่วยให้คุณเห็นพัฒนาการ และเป็นการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในแต่ละวัน 5. สร้างแรงจูงใจด้วยการมองภาพอนาคต ลองจินตนาการถึงชีวิตหลังบรรลุเป้าหมาย ภาพนั้นจะช่วยกระตุ้นสมองและทำให้คุณอยากทำต่อเนื่อง 6. ให้รางวัลตัวเองในแต่ละขั้นตอน แม้จะเป็นความก้าวหน้าที่เล็กน้อย การให้รางวัลจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจให้คุณไม่หยุดยั้ง คุณผู้ฟังครับ การรักษาความต่อเนื่องเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จ ไม่มีทางลัดแต่การทำต่อเนื่องจะนำคุณไปถึงจุดหมายได้แน่นอนครับ ตอนที่ 5 การจัดการกับความกลัวและความสงสัยในตัวเอง คุณผู้ฟังครับ ความกลัวและความสงสัยในตัวเอง เป็นอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้หลายคนหยุดเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย ลองคิดตามผมนะครับ เมื่อคุณมีเป้าหมายใหญ่ สมองของเราจะพยายามปกป้องตัวเองจากความเสี่ยงโดยสร้างความกลัวขึ้นมา 1. รับรู้และยอมรับความกลัว คุณผู้ฟังครับ อย่าพยายามปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงความกลัว แต่ให้ยอมรับว่าเป็นสิ่งปกติที่ทุกคนต้องเจอ 2. วิเคราะห์ความกลัวอย่างเป็นเหตุเป็นผล ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณกลัวนั้นเกิดขึ้นจริง หรือเป็นเพียงความคิดในหัว การแยกแยะนี้จะช่วยลดพลังของความกลัวลงได้ 3. ใช้เทคนิค พูดกับตัวเองในทางบวก คำพูดที่เราพูดกับตัวเองมีพลังมาก ลองฝึกพูดว่า ฉันทำได้แน่ครับ หรือทุกความล้มเหลวคือบทเรียน 4. วางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่กลัว เตรียมตัวและวางแผนล่วงหน้าจะช่วยลดความไม่แน่นอน ทำให้คุณรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น 5. หาคนให้คำปรึกษาหรือโค้ช คุณผู้ฟังครับ คนที่มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้มุมมองใหม่ และช่วยคุณฝ่าฟันความกลัวได้ง่ายขึ้น 6. ลงมือทำทันทีแม้จะกลัว บางครั้งการเริ่มต้นลงมือทำแม้จะมีความกลัวอยู่ก็ตาม จะช่วยให้ความกลัวค่อยๆลดลงตามเวลาครับ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ ผมมั่นใจว่าคุณจะก้าวผ่านความกลัวและความสงสัยในตัวเองไปได้อย่างมั่นคง ตอนที่ 6 การตั้งเป้าหมายที่ยืดหยุ่นและปรับตัวได้ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ดังนั้นการตั้งเป้าหมายที่แข็งกระด้างเกินไป อาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้เมื่อต้องเจออุปสรรค ลองคิดตามผมนะครับ เป้าหมายที่ดีควรมีความยืดหยุ่น เพื่อให้คุณสามารถปรับตัวและเดินหน้าต่อไปได้ 1. ตั้งเป้าหมายหลักที่ชัดเจนพร้อมเป้าหมายรองที่ปรับได้ คุณผู้ฟังครับ เป้าหมายหลักคือทิศทางใหญ่ แต่เป้าหมายรองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ 2. ใช้วิธีตั้งเป้าหมายแบบ SMART แต่เพิ่มความยืดหยุ่น เช่นกำหนดระยะเวลาที่สมเหตุสมผล แต่เปิดโอกาสให้ขยายหรือเลื่อนเวลาได้เมื่อจำเป็น 3. เปิดใจรับความเปลี่ยนแปลง ชีวิตมีความไม่แน่นอนเสมอ อย่าติดอยู่กับแผนที่วางไว้จนไม่กล้าปรับตัว 4. ทบทวนและปรับเป้าหมายเป็นประจำ ตั้งเวลาทบทวนเป้าหมายทุกสัปดาห์หรือเดือน เพื่อตรวจสอบว่ายังเหมาะสมหรือควรปรับเปลี่ยน 5. มองความล้มเหลวเป็นสัญญาณปรับเปลี่ยนแผน ถ้าแผนไม่สำเร็จตามเป้าหมาย อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนวิธีหรือเป้าหมายรอง 6. สร้างแผนสำรองเพื่อความมั่นใจ มีแผน B หรือ C จะช่วยให้คุณพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝัน คุณผู้ฟังครับ การตั้งเป้าหมายที่ยืดหยุ่นจะช่วยให้คุณเดินทางได้ไกลขึ้น และลดความเครียดจากการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ ตอนที่ 7 เทคนิคการสร้างแรงจูงใจในระยะยาว คุณผู้ฟังครับ แรงจูงใจเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราทำตามเป้าหมายได้ต่อเนื่อง แต่บางครั้งแรงจูงใจก็ลดลงตามกาลเวลา ทำให้หลายคนรู้สึกท้อและยอมแพ้กลางทาง ลองคิดตามผมนะครับ การรู้วิธีสร้างและรักษาแรงจูงใจในระยะยาว จะช่วยให้คุณไม่หยุดเดินไปข้างหน้า 1. ตั้งเป้าหมายที่มีความหมายกับตัวเองจริงๆ เมื่อเป้าหมายสอดคล้องกับค่านิยมและความฝันของคุณ แรงจูงใจก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อยๆ การเห็นความคืบหน้าเล็กๆทำให้รู้สึกสำเร็จและอยากทำต่อ 3. ใช้การมองเห็นภาพอนาคต Visualization จินตนาการภาพตัวเองที่ประสบความสำเร็จจะช่วยกระตุ้นแรงจูงใจ 4. หาคนที่สนับสนุนและมีพลังบวกอยู่รอบตัว คุณผู้ฟังครับ การมีเพื่อนหรือกลุ่มคนที่เข้าใจและสนับสนุน จะช่วยให้คุณมีกำลังใจไม่ท้อ 5. ให้รางวัลตัวเองเป็นระยะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรางวัลใหญ่ แค่สิ่งเล็กๆที่ทำให้รู้สึกดีและมีความสุข 6. เตือนตัวเองถึงเหตุผลที่เริ่มต้น เวลาท้อแท้ ลองย้อนกลับไปดูว่าทำไมคุณถึงตั้งเป้าหมายนี้ตั้งแต่แรก คุณผู้ฟังครับ การสร้างแรงจูงใจไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณเข้าใจหลักการเหล่านี้ ลองนำไปปรับใช้ดูครับ ตอนที่ 8 การจัดการกับอุปสรรคและความล้มเหลว คุณผู้ฟังครับ ในเส้นทางสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่จะไม่เจออุปสรรคและความล้มเหลวเลย นี่คือเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องผ่าน แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเราเจออุปสรรคเท่าไหร่ แต่คือเราจะรับมือกับมันอย่างไรต่างหากครับ ลองคิดตามผมนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักวิธีจัดการกับอุปสรรค มันจะทำให้เราเหนื่อยล้า ท้อแท้ และบางทีถึงขั้นยอมแพ้ไปเลย เข้าใจธรรมชาติของอุปสรรคและความล้มเหลว อุปสรรคไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่สำคัญที่สุดในชีวิตครับ ทุกครั้งที่คุณล้มเหลว มันคือโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโต หลายคนกลัวความล้มเหลว เพราะมองว่ามันเป็นสิ่งผิดพลาดหรือความอับอาย แต่จริงๆ แล้ว ความล้มเหลวคือบันไดที่นำไปสู่ความสำเร็จ เทคนิคการจัดการกับอุปสรรค 1. ยอมรับและไม่ปฏิเสธอุปสรรค คุณผู้ฟังครับ เมื่อเจออุปสรรคอย่าพยายามปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยง แต่ให้ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง 2. วิเคราะห์ปัญหาอย่างละเอียด ลองถามตัวเองว่า อุปสรรคนี้มาจากอะไร เราควบคุมมันได้หรือไม่ และจะหาทางแก้ไขอย่างไร 3. อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ บางครั้งเราไม่สามารถแก้ปัญหาคนเดียวได้ การพูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์หรือเพื่อนร่วมงาน จะช่วยให้เราเห็นมุมมองใหม่ๆ 4. แบ่งปัญหาใหญ่เป็นส่วนเล็กๆ เมื่อปัญหาใหญ่เกินไป ลองแบ่งออกเป็นส่วนย่อย เพื่อให้แก้ไขได้ทีละขั้นตอน 5. รักษาทัศนคติเชิงบวก คุณผู้ฟังครับ มองอุปสรรคเหมือนกับบททดสอบ ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น การจัดการกับความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า 1. วิเคราะห์ความล้มเหลวอย่างมีเหตุผล ถามตัวเองว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ล้มเหลว เราเรียนรู้อะไรได้บ้าง 2. อย่าตัดสินค่าตัวเองจากความล้มเหลว คุณผู้ฟังครับ ความล้มเหลวไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า มันแค่หมายความว่าคุณยังไม่เจอวิธีที่ถูกต้อง 3. วางแผนใหม่และลงมือทำอีกครั้ง หลังจากเรียนรู้ ให้ตั้งใจวางแผนใหม่ และลุกขึ้นทำอีกครั้งอย่างมั่นใจ 4. ฝึกความอดทนและความยืดหยุ่น บางครั้งความสำเร็จต้องใช้เวลา จงอดทนและพร้อมปรับตัวเมื่อเจออุปสรรค ตัวอย่างจากคนที่ประสบความสำเร็จ คุณผู้ฟังครับ หลายคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เคยล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง เช่นโทมัส เอดิสันที่ทดลองพลาดหลายพันครั้งก่อนจะประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จ หรือโอปราห์วินฟรีที่เคยถูกปฏิเสธงานและวิจารณ์อย่างหนัก แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ จนกลายเป็นนักพูดและนักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลระดับโลก คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณเข้าใจว่า อุปสรรคและความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของเส้นทาง ที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ตอนที่ 9 การรักษาวินัยและความต่อเนื่องในการทำตามเป้าหมาย คุณผู้ฟังครับ การตั้งเป้าหมายที่ดีมีความชัดเจนและสมเหตุสมผล เป็นสิ่งสำคัญมากครับ แต่ถ้าขาดวินัยและความต่อเนื่อง เป้าหมายเหล่านั้นก็แทบไม่มีความหมาย ลองคิดตามผมนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่ใช่แค่คนที่มีแรงบันดาลใจในวันแรก แต่เป็นคนที่ทำสิ่งเดียวกันซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่รู้สึกหมดแรงหรือไม่มีแรงจูงใจเลย ทำไมวินัยถึงสำคัญ วินัยคือความสามารถในการควบคุมตัวเอง ทำในสิ่งที่ควรทำ แม้จะไม่อยากทำก็ตาม มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างเป้าหมายกับความสำเร็จ เทคนิคการสร้างวินัย 1. เริ่มจากสิ่งเล็กๆ คุณผู้ฟังครับ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ในวันเดียว เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน เช่นการตื่นเช้า 5 นาที หรือการอ่านหนังสือวันละ 10 นาที 2. กำหนดเวลาที่ชัดเจนในการทำกิจกรรม เช่นกำหนดเวลาอ่านหนังสือทุกวัน 20-20:30 นาที จะช่วยให้คุณมีระเบียบวินัยในการทำ 3. จัดการสิ่งรบกวน ปิดแจ้งเตือนมือถือ ลดเวลาที่ใช้กับโซเชียลมีเดีย เพื่อให้สมาธิของคุณไม่ถูกดึงไป 4. สร้างระบบติดตามผล จดบันทึกความคืบหน้าทุกวัน หรือใช้แอปช่วยเตือน จะทำให้คุณเห็นความก้าวหน้าและรู้สึกมีแรงใจ 5. ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย จะช่วยสร้างความสุขและเพิ่มวินัย 6. อย่าผิดหวังถ้าหยุดพักหรือผิดพลาด คุณผู้ฟังครับ วินัยไม่ได้หมายความว่าจะต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา แต่คือการกลับมาทำใหม่อย่างไม่ยอมแพ้ ทำไมความต่อเนื่องจึงสำคัญ ความต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะการทำบ่อยๆ ซ้ำๆ จะเปลี่ยนแปลงนิสัย และสุดท้ายจะนำไปสู่ความสำเร็จ วิธีรักษาความต่อเนื่อง 1. สร้างนิสัยโดยใช้กฎ 21 วัน การทำอะไรซ้ำๆอย่างน้อย 21 วัน จะช่วยให้กลายเป็นนิสัย 2. สร้างระบบสนับสนุนรอบตัว หาเพื่อนหรือกลุ่มที่มีเป้าหมายคล้ายกัน เพื่อช่วยกระตุ้นและให้กำลังใจ 3. ทำให้กิจกรรมที่ต้องทำง่ายและสนุก ถ้ากิจกรรมยากหรือไม่สนุก จะทำให้เราล้มเลิกง่าย 4. เตือนตัวเองถึงเป้าหมายและเหตุผลที่เริ่มต้น เมื่อรู้สึกหมดแรง ลองนึกถึงเหตุผลที่คุณตั้งเป้าหมายนี้ไว้ คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณรักษาวินัยและความต่อเนื่องได้ จะไม่มีอะไรหยุดคุณได้ครับ ตอนที่ 10 การบริหารเวลาอย่างชาญฉลาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน คุณผู้ฟังครับ เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของเรา เพราะทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับแตกต่างกันอย่างมากมาย ลองคิดตามผมนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ จะรู้จักจัดการกับเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้เวลาทุกนาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำไมการบริหารเวลาถึงสำคัญ การบริหารเวลาที่ดี จะช่วยให้คุณทำงานได้มากขึ้น ลดความเครียด และมีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ ถ้าคุณจัดการเวลาไม่ดี จะเกิดความเร่งรีบ ทำงานผิดพลาด และอาจทำให้เป้าหมายของคุณล่าช้าหรือไม่สำเร็จ เทคนิคการบริหารเวลา 1. วางแผนล่วงหน้า คุณผู้ฟังครับ ก่อนเริ่มวันใหม่ ควรวางแผนงานและกิจกรรมที่จะทำ โดยจัดลำดับความสำคัญ 2. ใช้เทคนิค Pomodoro ทำงานต่อเนื่อง 25 นาที แล้วพัก 5 นาที วิธีนี้ช่วยเพิ่มสมาธิและลดความเหนื่อยล้า 3. กำหนดเวลาสำหรับงานแต่ละชิ้น ตั้งเวลาจำกัดในการทำงานแต่ละงาน จะช่วยให้คุณโฟกัสและไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น 4. หลีกเลี่ยงการทำหลายอย่างพร้อมกัน คุณผู้ฟังครับ การทำหลายอย่างพร้อมกัน multitasking มักทำให้ประสิทธิภาพลดลง 5. เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ถ้ามีงานหรือกิจกรรมที่ไม่สำคัญ หรือทำให้เสียเวลา จงกล้าปฏิเสธเพื่อรักษาเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ 6. ใช้เครื่องมือช่วยจัดการเวลา เช่นปฏิทินดิจิทัลหรือแอปจัดการงาน จะช่วยให้คุณติดตามงานและเวลาง่ายขึ้น การพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ คุณผู้ฟังครับ การพักผ่อนเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้ร่างกายและสมองฟื้นฟู และพร้อมสำหรับการทำงานในวันถัดไป สรุป ถ้าคุณบริหารเวลาอย่างชาญฉลาด จะทำให้คุณมีเวลาทำงานได้มากขึ้น มีเวลาพักผ่อนเพียงพอ และเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จ คุณผู้ฟังครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ เราได้พูดถึงเคล็ดลับสำคัญในการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ซึ่งจะช่วยให้คุณไม่ท้อกลางทาง ตั้งแต่การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน สามารถวัดผลได้ ตั้งได้จริงและสมเหตุสมผล รวมถึงกำหนดเวลาที่ชัดเจน นอกจากนี้ เรายังเจาะลึกถึงเทคนิคการรักษาวินัยและความต่อเนื่อง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เป้าหมายของคุณกลายเป็นความจริง และการบริหารเวลาที่ชาญฉลาด ซึ่งช่วยให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และมีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ คุณผู้ฟังครับ ไม่มีใครสำเร็จได้ในวันเดียว แต่ถ้าคุณใช้เทคนิคเหล่านี้เป็นประจำทุกวัน ผมเชื่อว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ และอย่าลืมว่าความสำเร็จเริ่มต้นจากการตั้งใจทำทุกวัน แม้จะเล็กน้อยแต่ต่อเนื่องครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณครับ